คนคนไม่มีปัญญา ถ้าจะว่าโง่ก็สิเครียด <laughs> ก็เลย คนไม่มีปัญญา นั่นลุง ย่อมดำเนินชีวิตด้วยความขาดสติ ไม่เห็นอารมณ์ไม่เห็นความคิดนี่แหละมีความอยากได้ มันเลย มันเลยได้สร้างเหตุออกไปเพราะไม่เห็นใจตัวเองอืม ก็เลยมีตัวเองนี่แหละเป็นศัตรู เราอยากได้นะแต่เราไม่เคยสร้างเหตุไว้เลย เรามีแต่อยากได้ของคนอื่นไปเรื่อยๆ อยากได้วัตถุภายนอกเพื่อมาถมถมใจ มันเต็มเหรอ มันเต็มไหม ไม่มีทาง มันจะไปเรื่อยๆจากอยากได้สิ่งนี้มันก็จะไปเรื่อยๆของมัน แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมด เราสร้างเหตุให้ตัวเราเอง เราไม่ได้สร้างให้ใคร ทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำของเรานี่แหละ คือตัวกำหนด การภาวนาจริงๆไม่ใช่มานั่งนั่งเพ่งจะเอานะมันประกอบไปด้วยทานศีลสมาธิภาวนา มันประกอบกันประกอบกันไปทุกอย่าง มันคือสิ่งสิ่งเดียวกันที่แยกออกจากกันไม่ได้ บางคนบอกจะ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 เจริญปัญญาอย่างเดียว เหมือนเขาจะเอาความเย็นของน้ำแข็งแต่เขาไม่ยอมเอาน้ำแข็ง ก็คือตัวสติคือสมถะนี่เอง แต่ถ้าเมื่อใดจิตที่มีปัญญามีสติมันก็มีสมาธิอยู่ในนั้น ทุกอย่างคืออันเดียวกันทานก็อยู่ในนั้นศีลสมาธิปัญญาจะแยกออกจากกันไม่ได้เลยเรามาปฏิบัติเพื่ออะไรเราต้องถามใจตัวเอง เพราะเหตุของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องถามว่าเรามาอยู่ที่นี่การปฏิบัติการภาวนาเนี่ยเพื่ออะไร ผู้ฝึกตนฝึกจริงไหมเนี่ย เพราะเหตุต่างผลเลยต่างทีเนี้ย การมาอยู่เหมือนกันเหมือนเขาบอกว่าก็เป็นแม่ชีเหมือนกันน่ะ ทำไมคนนั้นอย่างนั้นทำไมคนนี้ก็เลยถามไปว่า คำว่าแม่ชีเหมือนกันเหมือนกันจริงเหรอ ถ้าเรามองไปที่เหตุจริงๆคนแต่ละคนมันเหมือนกันจริงๆเหรอขนาดหน้าตามันยังไม่เหมือนกันเลย ด้วยนิสัยด้วยสติปัญญานี่แหละตัวกรรมนี่แหละตัวการกระทำนี่แหละไม่เหมือนกัน เหตุต่างผลเลยต่าง ทุกวันนี้สร้างเหตุน้อยแต่อยากได้ผลมาก แต่เมื่อใดที่เราทำเหตุมากพอผลไม่ต้องถามหานะ ผลมาเอง แต่ทุกวันนี้เหมือนเราเรานั่งคิด เอาผลอย่างเดียวไม่ยอมสร้างเหตุ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันก็เลยไม่ไปไหนมาไหน อยากได้ผลอะ เหมือนอยากได้ดอกไม้อะ มันมีมันมีหลายวิธีนะ ที่จะได้ดอกไม้มา บางคนไปขโมยมา ไปลักเด็ดของคนอื่นมา <laughs> แต่มันเด็ดมันรักษาดอกไม้นั้นได้นานจริงๆเหรอ แต่วิธีที่เราจะปลูกดอกไม้อะ มีมีสักคนที่จะเรียนรู้ตรงนี้ไหม รักษาตรงนี้เห็นธรรมชาติของตรงนี้ เห็นตัวธรรมชาติภายในใจจริงๆอะ ว่าทุกอย่างดำเนินไปยังไง ทุกวันนี้มันเหมือน การมาภาวนาก็มาวิ่งไล่ตามตัณหา ทำเพราะอยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่ได้ทำสร้างเหตุเพื่อลดเพื่อละเพื่อวาง ผลมันก็เลยตีกลับกันทีเนี้ย ทุกอย่างเลยเป็นเพื่อ ทำเพื่อ ลองไม่เพื่อสิเหมือนเหมือนเราลองภาวนาแบบแบบเราเรากินข้าวอ่ะ เหมือนวันนี้ไปพูดกับแม่พีอ่ะลองภาวนาเหมือนเหมือนตัวเองกินข้าว เวลาเรากินข้าวเราไม่ต้องเร่งตัวเองนะว่ามึงรีบกินนะมึงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยไม่ไม่เคยนะ มีแต่กินไปกินไปพอสักพักมันอิ่มมันก็อิ่มเอง แต่เราภาวนามีแต่เร่ง เหมือนเปี้ยวมันถามเร่งความเพียรเคยได้ยินไหม ก็เลยถามไปสิทำอะไรไปวิ่งเร่งความเพียร <laughs> ทำอะไรพี่เร่งความเพียรจะวิ่งเออวิ่ง <laughs> ความเพียรจริงๆอยู่ตรงไหนอ่ะ ความเพียรจริงๆคือสติที่ต่อเนื่อง สติที่ต่อเนื่องเป็นเชื่อมต่อกันทุกขณะนี่แหละคือความเพียรไม่ได้เกี่ยวกับอริยบทนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอริยบทเลยไม่ได้เกี่ยวกับว่านั่งยืนเดินนั่งนอน กินอะไรก็ช่างทำอะไรก็ช่างขอแค่มีสติ นั่นแหละคือความเพียรนั่นแหละคือภาวนา แต่ทุกวันนี้อาศัยการนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่นคือทำความเพียร เราจะทำความเพียรกันวันเช้าหนึ่งชั่วโมงเย็นหนึ่งชั่วโมง ไม่ทันนะ ไม่ได้กิน
ว่าวันนี้เราอยากจะได้ดอกไม้แต่ว่าคือเราไม่ได้สร้างเหตุในการ ในการที่จะได้ดอกไม้นั้นมาค่ะแต่ว่าวันนี้อยากจะครอบครองดอกไม้นี้แต่ไม่รู้แหละว่าต้นมันแบบมันจะผิดหรือมันจะถูกอ่ามันจะมาเป็นยังไง
ในการอ่า อ่า มันเป็นยังไง ไม่ได้ไม่ได้เรียนรู้การเจริญเติบโตของมันไม่ได้รู้เลยว่ามัน มันเพียรมายังไงอ่ะกว่ากว่ามันจะออกดอกออกผล
แต่เราอยากได้ดอกไม้นั้นเลย
ได้เพราะเราเราเราฟังจากคนอื่นมาว่าอันนี้ดีนะอันนี้สวยนะ เนี่ยเราก็เลยอยากเด็ดมา
แล้ววิธีการทำก็คือจะอ่าให้เรามีวิธีการปฏิบัติแบบไหนอะคะ
เราต้องปลูกเอาเอง ดอกไม้ของแต่ละคนคือต้องปลูกเอง เรียนรู้วิธีการปลูกเรียนรู้วิธีการทนุบำรุงรักษา วันหนึ่งเราไม่ต้องร้องขอให้มันออกดอกนะ ถ้าเราเรารักษาเราสร้างเหตุให้มันให้มันพอดีกันน่ะ ถึงเวลามันออกดอกเอง หน้าที่เราแค่เพียร ปลูกรักษาแค่นั้นหน้าที่ออกดอกคือหน้าที่ของมัน แต่เราทุกวันนี้บังคับให้มันออกดอก ไม่บังคับด้วยไปเด็ดของคนอื่นง่ายดี อ่านมาจำมาแล้วคิดว่าเป็นปัญญาของตัวเอง ซึ่งเราเองก็รู้อยู่แก่ใจอยู่หรอกว่าอะไรเป็นอะไร ทุกอย่างที่เรารู้ทั้งหมดมันจะจำนนด้วยทุกข์
เพราะว่าคนอื่นเขาไม่รู้แต่ว่าเรารู้ใช่ไหมคะ
ใช่ โกหกคนอื่นได้ทั้งโลกแต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะระบบระบบจิตมันบันทึกไว้หมดแล้ว ระลึกไปเลยเหมือนอยู่ที่กุฏเอาอะไรวางไว้ที่ไหน มันรู้หมดมันจะปิดบังยังไงอะปิดบังตัวเองเนี่ย มันทำอะไรดีอะไรไม่ดีมันย่อมรู้ ก็เลยพูดว่ามีแต่คน ฉลาดไม่ฉลาดแค่นั้นแหละที่สร้างเหตุ ที่ทำชั่วเพราะอะไรเพราะเราได้รับเองทั้งหมด ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้รับแต่ถ้าวันหนึ่งสติเริ่มมีกำลังเริ่มเห็น รับทันทีนะ มันถึงกลัวการสร้างกรรม ทุกวันนี้เราไม่รู้จักทุกข์ เราไม่เห็นทุกข์ เราเลยไม่ไม่เข้าใจอ่ะ มันเหมือนเป็นเวลามันทุกข์ขึ้นมารู้แล้วทุกข์ไม่รู้ ถ้ารู้มันต้องวางได้ แต่มันเป็นแค่มันมันประสบทุกข์เฉยๆมันไม่ได้เรียนรู้ในในอาการของทุกข์ ถ้ารู้ทุกข์รู้เหตุของทุกข์ทุกข์ดับทันที
แสดงว่าวันนี้เราต้องมาร่วมกันสร้างเหตุก็คือพัฒนาเหตุก่อนใช่ไหมคะจะเป็นขอให้เป็นเหตุดี
ใช่
ค่ะ คือไม่ต้องคำนึงไม่ต้องไปหวังว่าผลที่จะได้รับต่อมานั้นคืออะไรแต่วันนี้คือถ้ามันทำดีพูดดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ดีก็คือเอ่อมันมีผลที่จะรองรับอยู่แล้วในการกระทำที่เราจะทำทั้งดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมีตัวเรานี่แหละเป็นผู้รองรับถ้ามันยังไม่พ้น รับเองทั้งหมด
แล้วถ้าตัวดีมันขึ้นมาแล้วตัวชั่วมันมา
ยังไงนะคะ
ตัวดีอะเราคิดดีแล้ว ตัวชั่วมันมา
อ่า
มันมา มันมันเหมือนมันมาเสริมอะทั้งทั้งที่เราคิดดี
อืม มันไม่เป็นไรมัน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 เป็นอนุสัยเรา ไอ้ที่พรั่งพรูไอ้ที่ขึ้นมาด้วยระบบความคิดและอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือนิสัยเราเองนะการภาวนาคือมาพัฒนานิสัยแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นมันนะ มันพุ่งออกไปเลยเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมด แต่วันนี้เรามาเริ่มมีสติเริ่มตั้งมั่นเริ่มอยู่กับฐานเริ่มไม่ไปเริ่มเห็นความคิดนี้ผุดขึ้น แต่ก่อนเราไม่เคยมีความรู้สึกว่าไอ้ความคิดนี้ไม่ดีนะ ต่อให้เรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็คิดอันอื่นกลบทันที อ่า แต่ให้มันคิดมาเยอะๆคิดมาเยอะๆให้มันออกมาเยอะๆเราจะเห็นเลยว่าความคิดส่วนใหญ่ของเรามันไม่มีดีเลย ทั้งๆที่เราสร้างเหตุที่ดีมากมาย สร้างกุศลมากมายเลยนะแต่มันกลับบันทึกแต่สิ่งไม่ดีตลกไหม มันจะได้เก็ตกับตัวเองแล้วมีหน้าผู้เจ้าบอกว่าธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำ เพราะไปไหนก็ช่าง มันจะจับผิดก่อนสังเกตใจตัวเองเลย ไม่มีทางที่มันจะแบบอนุโมทนาจริงๆเห็นเยอะๆมันจะไปมองจับผิดคนไหนแบบผิดแปลกประหลาด ว่าละเตรียมว่าทั้งๆที่ไม่รู้จักเขาด้วยนะ ไม่รู้จักเลยแต่เอาทิฏฐิมานะเอาอัตตาตัวเองเนี่ย เผาตัวเองเสร็จ ด่าคนหนึ่งนี่แหละการกระทำนี่แหละกรรมทีเนี้ย ถ้าเราไม่รู้ทันความคิดตัวนี้นะนี่แหละสร้างกรรม พอมันคิดซ้ำปุ๊บอ่าอยากบอกเพื่อนแล้วคนนั้นอย่างนี้ดูสิเธอเนี่ยเริ่มแล้วนะเริ่มก่อกันแล้ว ใครละสร้างให้แม่ว่า
ตัวเอง
<laughs> ตัวเองสร้างทั้งหมดเลย จนวันหนึ่งสติเริ่มมีกำลังตั้งมั่นขึ้นเห็นเหตุเห็นความคิดนี่ผุดกลับมาลมเลย อย่าให้มันทำงาน การหยุดมันก็คือไม่เข้าไปร่วมไม่เข้าไปช่วยมันคิดแต่กลับมาฐาน กลับมาฐานของจิตคือกรรมฐานคือลมนี่เอง ทำอย่างนี้ให้ชินตัวนี้จะค่อยๆหมดกำลังลง แต่ทุกวันนี้คนเรามัน มันวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะเป็นว่าเล่น มันไม่รู้หรอกว่านั่นคือขนาดไหน เคยหูบอตั้งเธอแบบตำตอแกนหล่อนอะ เล็บออกได้ แขนเลยได้ตำรถถัง <laughs> เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรแต่เอาอัตตาของตัวเองเอาความคิดเอาตะกะของตัวเองอะ ยัดเยียดพูด ยิ่งทุกวันนี้นะยิ่งโซเชียลเนี่ย พิมพ์เขาเรียกอะไรนักเลงคีย์บอร์ดอะ ใน TikTok ในด่ากันสารพัด เราจะสังเกตเห็นเลยว่ามันไม่ค่อยเห็นหรอกเรื่องดีๆมันจะไปเห็นเรื่องที่ที่ไม่ดีเพราะอะไรเพราะความไม่ดีที่เอ่อล้นออกจากจิตเขานั่นแหละ เขาไม่ได้ประจานคนพูดนะแต่เขากำลังบ่งบอกถึง สิ่งที่เขามีอยู่ในใจว่าเขาเป็นคนยังไง
แสดงออกไม่รู้ตัว
ใช่ เพราะอนุสัยเพราะนิสัย ไม่มีคนดีที่ไหนที่จะสร้างความทุกข์ใจให้คนอื่น มีแต่คนที่ทุกข์ใจ คนที่ลำบากคนที่ขัดเคืองแหละถึงอยากให้คนอื่นขัดเคืองด้วย คนที่มีความสุขมีแต่จะให้คนอื่นมีความสุขใจนี่แหละเป็นใหญ่ใจนี่แหละเป็นเหตุทั้งหมดทั้งมวล แต่เรากลับไม่เคยรักษาใจเลย ไม่รักษาเลยนะปล่อยชนมั่วเลย ปล่อยอารมณ์ความคิดครอบอยู่ตลอดเวลา หนูถึงชอบพูดบ่อยๆว่าอาหารเนี่ย เราเลือกกินดีๆหายาบำรุงหายาวิตามิน บำรุงร่างกาย ดีๆแต่จิตเนี่ยเราไม่เคยเลือกเสพอารมณ์เลยนะ เรากินอาหารขยะทั้งวัน ไอ้สิ่งที่ติดไปคือจิตนะทีเนี้ย กายเนี่ยต่อให้เราป่วยขนาดไหนวันหนึ่งถ้าตาย จะหายไม่หายโรคก็หาย แต่ใจที่เราไม่รักษาเนี่ย ต่อให้เราตายไปอารมณ์นี้ก็ไม่หายนะ แต่เรารักษาผิดที่หรือเปล่า เราควรแก้ไขอันไหน <laughs> มันตลก มันน่าขำ เพราะเราไปรักษาของทิ้ง เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เราพยายามรักษาเนี่ย พระเจ้าก็บอกอยู่แล้วมันแตกหักง่ายมันเปราะบางเหมือนภาชนะดินเผาอีร่างกายเนี่ย แต่เรากลับทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อรักษามัน แทนที่โอกาสเวลามีแล้วนะ มาเรียนรู้มาศึกษามันสิ ให้มันได้ประโยชน์จากมัน ให้มันได้สูงสุดเลยศึกษาตัวเองเนี่ย เพราะถ้าศึกษาตัวเองอย่างถ่องแท้มันจะพ้นออกจากตัวเอง เหตุของทุกข์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลย แต่เรากลับไปรักษาของทิ้ง ของที่ไม่เที่ยงอ่ะ มันก็เลยมันมันก็เลยทีเนี้ยเรื่องธรรมกับเรื่องมันมันเลยมันเลยสวนกันมันเลยสวนสวนกระแสกัน มันก็เลยจะพูดยังไงอะพูดเรื่องทุกข์ กับคนที่เขาไม่รู้จักทุกข์ มันก็เลยเป็นการตลก เพราะเราบอกว่าเนี่ยคือทุกข์นะแต่เขาก็บอกว่าสุข ก็เลยถามเคยคุยกับไมกี้อยู่ <laughs> ออกแล้ว <laughs> เคยคุยกับไมกี้แฟนเปรี้ยวเขาบอกว่าความสุขทำไมก็ในเมื่อมันเป็นความสุขทำไมเราต้องทิ้ง ทำไมเราต้องต้องปฏิเสธมันด้วยเขาเป็นฝรั่งทำไมเราต้องปฏิเสธความสุขก็เลยถามเขาว่ามันสุขจริงเหรอ ไอ้สุขที่คุณว่ามันสุขจริงเหรอคุณต้องทำสิ่งนี้เพื่อให้ได้สิ่งนี้มา คุณต้องวิ่งตามอย่างนี้ตลอดคุณต้องทำสิ่งนี้เพื่อรอที่จะไปอย่างนี้ ถ้ามันสุขจริงๆทำไมต้องวิ่งอ่ะ ทำไมต้องหาจากสิ่งภายนอก เหตุทั้งหมดทั้งมวลอยู่ตรงนี้นี่เองแค่หยุด แต่เราไม่เคยหยุดไม่เคยเห็น มันเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะมันไปตามความคิดและอารมณ์ความสุขของเขาคือมีอารมณ์นี้ขึ้นมาได้ทำตามอารมณ์นี่คือความสุข แต่นี่คือความเพลิน มีอารมณ์นี้ขึ้นมาอ่าอยากไปเที่ยว ได้ไปนี่คือความสุข อยากไปเที่ยวไม่ได้ไปนี่คือความทุกข์ เนี่ยมันก็เลยวนเวียนซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยต้องหากินหาเที่ยวหาไป วนอยู่ตลอดเวลา พอหันมาปฏิบัติ กลับบอกให้หยุดทีเนี้ย เราก็จะเห็นเลยอาการขัดเคือง ขัดเคืองยังไงขัดเคืองนิสัยตัวเองนี่แหละไม่ทำตามมัน มันจะเริ่มทุกข์ไหมทีเนี้ย
มันเท่ากับฝืนใช่ไหมคะ
จาก ใช่ค่ะ การภาวนาจริงๆคือการขัดการฝืนใจนี่แหละไม่ให้มันทำตามนิสัย เพื่อฝึกนิสัยใหม่คือตัวสตินี่ให้รู้ทันอาการ ไม่ได้ทำสิ่งอื่นนะไม่ได้ทำภายนอก แต่การภาวนาคือพัฒนาที่ใจล้วนๆ พัฒนาที่เหตุล้วนๆเหตุเกิดอยู่ตรงนี้ แต่เราไปพัฒนาผิดที่หรือเปล่า เราเกาไม่ถูกที่คัน ไปนั่งท่องไปอ่านมาไปจำมาเพื่อให้ตัวเองเป็นคนรู้ธรรม แต่ความทุกข์ยังมีเหมือนเดิมเลยนะ อาจมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะตัวอัตตาโตขึ้น กูรู้กูรู้หมดแล้ว กูรู้แล้วใครพูดอะไรมากูรู้หมดยกเว้นตัวกูเนี่ยไม่เคยรู้จักตัวเองเลย ตัวเองนี่แหละขวางตัวเองไม่มีใครขวางนะ ดำเนินชีวิตไปด้วยมีตัวเองนี่แหละเป็นศัตรู มารจริงๆก็คือ อารมณ์ความคิด ที่อยู่ในใจเรานี่แหละที่เราไม่เคยเห็นมันปล่อยมันอาละวาดอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยแม้แต่จะดึงมันไว้ แต่มองออกไปเหตุข้างนอกว่าคนอื่นทำให้เรา ตลอดเวลา เราเป็นอย่างนี้เพราะคนอื่นทำให้ กลับกันทีเนี้ยพอเราเริ่มมีสติต่อให้เขายืนด่าเราอยู่ตรงหน้าเลยนะ เราจะเห็นเหตุใหม่ทันทีเลย ว่าเรานี่แหละรับเอาเข้ามาเอง ความทุกข์ถึงเกิดขึ้น ถ้าเราเขามาด่าเราพระเจ้าก็บอกแล้วว่าไม่มีทุกอย่างบังเอิญแสดงว่า ผลมันเกิดอย่างนี้แสดงว่ามันต้องมีเหตุแหละ แต่เราจะต่อหรือจะดับ ดับคือหยุดที่เรานะ ไม่ใช่มีอะไรแล้วอดควรตลอดเวลา มีไหมคำถาม
<laughs> มีค่ะ คำถามจากพ่อขาวผมหอมนะคะ ขอกราบสวัสดีแม่ครูขอรับ ขอเรียนถามเราจะใช้ประโยชน์กับแสงสว่างที่ได้จากการทำสมาธิอย่างไรขอรับ เอามาใช้ในวิปัสสนาเดินปัญญาได้ไหมขอรับ กราบสาธุธรรมขอรับจากประเทศลาว
แสงสว่าง นิมิต
ค่ะ
โอ้ยไม่ใช่เขาเอิ้นอีหยังก็
อุคคหนิมิต
เอออุคหานิมิต หนูเล่นตัวนี้อยู่พักใหญ่เลยนะแต่มันจะเป็นสมถะได้ความสงบแล้วมันออกรู้นอก ใช้ประโยชน์ได้ไหมใช้ได้ถ้าทำได้ เล่นกับมันจนบังคับให้มันใหญ่มันเล็กให้มันไปซ้ายไปขวาเพ่งจนมันเปลี่ยนสีได้ รวมระหว่างตัวรู้กับสิ่งที่เพ่งเป็นอันเดียวกัน ทุกอย่างหมดคำถามเหมือนกัน ถ้าทำได้นะ ทำอย่างนี้ก็ได้ เล่นกับมันไปเรื่อยๆจนลืมตาก็เห็น หนูนี่มองลืมตานะ เล่นมันจนมันติดตาไม่ไม่ไม่ได้หลับตาเลย
เจอแล้วค่ะ
แสงเนี่ยติดตาตลอดแต่เป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คือด้วยนิสัยทำอะไรมันได้แป๊บๆ สิ่งที่เห็นแสงแสงก็จะมากับเลขหวย <laughs> แม่นเป๊ะแรกๆเนี่ย เป๊ะมากแล้วก็อยากห้องอยู่ผู้เดียวเหรอเห็นเลขถึงเนาะ <laughs>
คำถามนะคะ จากครู เอ ซี นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัย ปาฏิหาริย์มีจริงไหมครับ
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คืออะไรอ่ะถ้าจะเอาปาฏิหาริย์เป็นการเหาะได้ เดินได้อันนี้ยังไม่แบบไม่ใช่เดินได้อย่างนั้นแบบ เหยียบน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่เคยเห็น แต่พระธาตุนี่เคยเห็นถ้าจะเอาพูดถึงถึงเรื่องปาฏิหาริย์นะ อยู่ที่วัดเนี่ยมาดูเลยเหือนี่คูออกเป็นเม็ดเป็นเม็ด เลือดนี่ก็คูออกเป็นเม็ด อุ้ยเขาบอกแนวนี้เขาสิบ่มาหลายบ่ <laughs> ลืมข้าวก่อน <laughs> ปาฏิหาริย์จริงๆคือมีสตินี่แหละไม่มีปาฏิหาริย์ข้างนอก เพราะอะไรเพราะเปลี่ยนจากปุถุชนคนธรรมดาให้เป็นอริยะได้ เปลี่ยนจากทุกข์ไม่ทุกข์ได้นี่แหละคือปาฏิหาริย์ของแท้ ไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศหรอก ถ้าจะมองถ้าจะมองให้หนักกว่านั้นเหมือนหลวงตามาสร้างวัดเนี่ยแค่สามปีเองนะ ถ้ามองเป็นปาฏิหาริย์ไหม
ปาฏิหาริย์
อ่านี่แหละปาฏิหาริย์ความธรรมดานี่แหละ แต่อยู่แค่เราจะมองเห็นไหม เหมือนหลวงตาชอบพูดอะ เหมือนไปนั่งดูหลวงตาไปนั่งดูแตงโม ไปนั่งดูแตงโมคือมัน รากเล็กๆต้นก็เล็กๆแล้วมันเอา มันเอาอะไรอ่ะเอาน้ำตาลเอาความหวานมาจากไหนผลมันตั้งใหญ่ รากมันก็แทบไม่มีอ่ะ ถ้ามองเป็นปาฏิหาริย์ไหมล่ะ อ่ะเหมือนต้นพุทธหินกลางกลางลานหินเนี่ยมันไม่มีดินเลยนะ แล้วต้นมันใหญ่ ท่ามกลางซอกหินเล็กๆอ่ะ แล้วดอกมันหอมด้วย ท่ามกลางต้นไม้อื่นที่ที่ทิ้งใบอ่ะ หน้านี้ เมษาเนี่ย ต้นอื่นกลับโรยใบออกแต่พุทธตัวเนี้ยกลับออกดอกหอม หนูก็เลยโอ้มันมันสวนกระแสโลก เหมือนเรานี่แหละการปฏิบัติเราต้องสวนกระแสใจ โลกจริงๆคืออยู่ข้างในนี้นะ วัฏฏะจริงๆอยู่ข้างในใจเรานี่แหละ เราจะกล้าสวนกระแสมันออกมาไหม?